มีข่าวดีนะคะที่ทาง CPF ค่ะติดปีกธุรกิจคู่ค้า SME ด้วยการลดทอนเครดิตเทอมเหลือ 30 วันนะคะ ทางด้านของเสียงสะท้อน ไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์กลุ่ม SME รายบุคคลกว่า 6,000 รายค่ะ ต่างพอใจเพราะว่าช่วยเสริมสภาพคล่องทางการเงินด้วยติดตามจากรายงานค่ะ
CPF ติดปีกธุรกิจคู่ค้า SME ร่วมฝ่าวิกฤตโควิด -19 CPF ยังคงเดินหน้าช่วยผู้ประกอบการ SME และรายบุคคล 6,000 ราย ที่เป็นซัพพลายเออร์ของบริษัท รับประโยชน์จากโครงการเครดิตเทอม 30 วัน หรือ Faster Payment เสริมสภาพคล่องทางการเงิน ช่วยบริหารจัดการธุรกิจไม่ให้หยุดชะงัก ต่ออายุให้การดำเนินงานคล่องตัวมากขึ้น จนสามารถรักษาธุรกิจและการจ้างงานได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อจับมือก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 ร่วมเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไปด้วยกัน ด้านผู้ประกอบการทั่วไทยมีความสุขและพึงพอใจเป็นอย่างมาก ไปฟังเสียงสะท้อนตัวแทน SME ถึงโครงการดังกล่าวกันค่ะ
ก็ดีกว่าเดิมนะ ก็ดีกว่าเดิมผมว่าทำให้บริษัทเนี่ยมีสภาพคล่องทางเงินทุนเนี่ยหรือทางการเงินเนี่ยสูงเพราะว่าแต่ละงานที่เรา ทำไปเนี่ยมันก็ต้องมีการก็เรียกว่ามีการหมุนเวียนเงินทุนซึ่งถ้าเราได้ เครดิต30วันซึ่งมันเร็วขึ้นเนี่ยซึ่งมันก็มีผลดีอยู่แล้วครับนะครับทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้อย่างคล่องตัวขึ้น
ถ้าพูดถึงเรื่องโควิดเนี่ยก็ กระทบตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่เดือนกุมภามาแล้วก็ค่อนข้างจะมีผลกระทบกับงานเยอะ ก็ ยอดขายลดลง การติดต่อซื้อขายก็ลำบากขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนี้โครงการเทอมเครดิตที่เร็วขึ้นเนาะก็ ส่งผลดีกับทางร้านเยอะครับช่วยทางร้านได้เยอะนะครับ เครดิตเทอมที่เร็วขึ้นก็ เงินที่ได้มาก็นำมาหมุนเวียนนำมา เรียกว่า หมุนเวียนในธุรกิจได้ดีขึ้น
บริษัทสยามพาทีเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าในกลุ่มปั๊มแอนด์วาล์วและสินค้าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องในระบบทั้งหมดนะครับโดยสินค้าชนิดนี้จะถูก นำเข้าไปติดตั้ง ในโรงงานทางแถบภาคอีสานนะครับรวมถึง เครือ CPF ประเทศไทยมาเกือบ10 ปีแล้วสถานการณ์โควิด -19 นะครับที่ผ่านมาเนี่ย การสั่งซื้อสินค้าเนี่ยเราจะพบว่ามีการสั่งซื้อสินค้าที่น้อยลงอาจจะลดมากกว่า 50% เรื่องของเครดิตเทอมเป็น 30 วันเนี่ยถ้าบริษัทใหญ่ๆทั้งหมดสามารถทำได้นะ บริษัท SME เนี่ยก็สามารถอยู่ได้การได้เงินเร็วขึ้นเนี่ยทางเราเนี่ย สามารถหมุนในระบบได้คล่องขึ้นปรับปรุงองค์กรปรับปรุงบริษัท นะครับรวมถึงเอามาทำให้มีพนักงานที่อยู่กับเราเนี่ย มี initiative ต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ
มีนโยบายดีๆอย่างนี้ครับอยากให้ทำต่อไปและให้ตลอดไปครับแล้วก็จะทำให้ ผลที่กระทบก็อาจจะกลับ มาดีขึ้นกระทบจะน้อยลงถ้าได้ตัวนี้ มาช่วยก็ช่วยได้เยอะมากครับ
นี่เป็นเพียงเสียงสะท้อนบางส่วนจากผู้ประกอบการ SME ทั่วประเทศจากโครงการ Faster Payment ลดเครดิตเทอมภายใน 30 วันของ CPF ที่บริษัทช่วยเหลือคู่ค้า SME ที่มีทุนจดทะเบียนไม่เกิน 5 ล้านบาท และรายบุคคลรวม 6,000 คน เดินหน้าฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปได้อย่างมั่นคง และเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน และช่วยให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่ง
เช้านี้นะครับอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาระบบการศึกษาของบ้านเรานะครับก็คือการบริจาคเงินนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากท่านจะได้รู้สึกดีกับการเป็นผู้ให้แล้วยังจะได้รับสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีถึง2เท่าด้วยนะครับ มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connext ED ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกันสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับเด็กไทยมีอนาคตที่ดีขึ้นด้วยการบริจาคเพื่อพัฒนาการศึกษาให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนโดยตรงนะครับท่านสามารถหักลดหย่อนภาษีได้2เท่านะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ connexted.org หรือว่าสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับวันนี้ครับอยากแนะนำโครงการสานฝันอาชีพเพื่อน้องผู้บกพร่องจากโรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูลจังหวัดนครราชสีมานะครับอยากให้ช่วยกันครับคุณผู้ชมครับมอบโอกาสพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและการได้ยินโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาเน้นไปที่การจำหน่ายแบบออนไลน์แล้วก็การออกร้านจำหน่ายโดยน้องๆนักเรียนจะนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์เลี้ยงตนเองเลี้ยงครอบครัวนะครับพร้อมทั้งดำรงอยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีความสุขเพราะอนาคตการศึกษาของเด็กไทยคืออนาคตของเรานะครับ
จากเรื่องของการศึกษานะคะไปต่อกันที่ประเด็นร้อนทางการเมืองค่ะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าสถานการณ์การเมืองของไทยเราค่อนข้างร้อนแรงนะคะมีการชุมนุมเกิดขึ้นหนึ่งในข้อเรียกร้องก็คือปมเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าไปติดตามคนเนี่ยสนใจกันมากนะคะไปดูยอดวิวของ TNN ออนไลน์เนี่ยก็สูงสุดเป็นอันดับที่2เลยเดี๋ยวรอติดตามกันได้นะคะในสรุปข่าวรอบปี 2563 ค่ะ